สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มาพบกับเพื่อนๆทุกคนเป็นประจำนะคะ ทุกวันเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีเคล็ดลับในการดูแลบอนสีมาแบ่งปันค่ะ เดี๋ยวนี้จะเป็นสูตรบำรุงบอนสีนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันในคลิปค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะใช้นมนะคะ นมจืดยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ เทลงไปในแก้วหรือว่าชามผสมแบบนี้ค่ะ และใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประมาณหนึ่งแก้วเล็กหรือครึ่งแก้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำทำไว้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้ค่ะ เวลาจะใช้เนี่ยก็เทจากขวดออกมาใช้นะคะ แต่นี้เราสาธิตให้เพื่อนๆดูเนี่ยเราจะทำเพียงแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเรามีที่ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เราก็เก็บใส่ขวดไว้ค่ะ เวลาใช้ก็ค่อยเทผสมน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะคะ จะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผสมกับนมเนี่ยเป็นโปรตีนนมอันนี้นะคะ ลงไปในน้ำหนึ่งบัวรดน้ำค่ะ หรือว่าน้ำห้าลิตรค่ะ เท่ากับประมาณหนึ่งแก้วเล็กนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปราดรดต้นบอนสีค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปบำรุงต้นบอนสีกันดีกว่าค่ะ ก็ใช้ราดรดลงไปเลยนะคะ ที่ต้นบอนสีค่ะ ที่เราเนี่ยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในกรณีที่ไม่มีโปรตีนไข่นะคะ หรือว่าการหาส่วนผสมของโปรตีนนมสูตรอื่นๆนะคะ หายากเกินไปนะคะ เดี๋ยวราดรดลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือฮกหลงของเรานะคะ เราสามารถนำมาลดได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนเทพบอนบ้านๆนะคะ ทำให้เขาเนี่ยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ นมเนี่ยก็มีโปรตีนสูงค่ะ เป็นอาหารของสำหรับพืชนะคะ นี่นะคะเราสามารถใช้รดได้กับทั้งไม้ฟอกอากาศไม้ประดับนะคะ ไม้ใบ นอกจากบอนสีเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เราก็ใช้รดเป็นประจำค่ะ ทุกๆสิบห้าวันนะคะ ต้นใบใหญ่ต้นโตมากนะคะ อันนี้นะคะเราก็ใช้รดเป็นประจำเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำตามกันดูได้นะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ